คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อเป็นวิทยาทาน และใช้วิจารณญาณในการรับชม นะจ๊ะ
มาครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Midas Gold นะครับ ของค่าย Red Tiger นะ เราอยู่กันที่ Lucky Niki นะครับ กับทุน 2,000 นะ ก็ อ่านตามนี้เลยนะครับ ชนะได้ถึง ก็คือ 243 เวนะครับ ชนะได้มากกว่า 1,888 เท่านะครับ สปินใหม่ ผมไม่เคยเล่นนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเกมใหม่หรือเกมเก่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะ รายการจ่ายก็จากซ้ายไปขวาติดกัน 3 ช่องก็จ่ายครับผม มาทุน 2,000 ว่ายังไง ปรับเบ็ดก่อนไหม <laughs> โอเคครับ 20 บาทไปฮะ ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วนะ ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นก็ ดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานอย่างเดียวก็พอนะครับ คิดซะว่าผมมารีวิวเกมให้ดูแล้วกันนะ เกมของ Red Tiger เราก็จะต้องแบบใจเย็นนิดนึงนะ จะไม่ค่อยเหมือน PG นะครับ ที่จะแบบกดกระชากเอาโชคโฮกฮากได้นะครับ นี่ก็จะช้าหน่อยนึงนะ พูดง่ายๆว่าสายชิวอะ โอเค อัตโนมัติไปเลยละกันนะฮะ 100 รอบครับ ผมยังไม่รู้สึกตื่นเต้นนะ กับเกมนี้ครับ ยังเฉยๆอยู่นะครับ เทอร์โบไหม มีตัวเลขบั๊กด้วยนะเมื่อกี้เห็นไหมฮะ 50 ได้6 บาทสุดยอด เบ็ด 20 นานๆจ่ายทีครับผม นี่มัน 243 เวจริงป่ะเนี่ย อะไร 24 บาท เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ไอช่องเนี้ยมันบั๊กสังเกตไหมครับ บางทีมันหมุนอะไรก็ไม่รู้ผมสังเกตหลายทีแล้วนะ 16 บาท เงินผมจะหมดก่อนละมั้ง 48 บาทครับ เนี่ย หลายช่องว่ะนึกว่าเป็นช่องเดียวนะ มาผมกดเองดีกว่า เพิ่มเงินไป 30 บาทครับ96 ครับ ไม่คุ้นเหมือนกันนะ ยอดเงินมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็จะไปมองหาแต่ตรงนี้นะ คือ เนี่ยถึงจะได้แล้ว สปินใหม่ รีสปินกี่รอบครับ พอหมดก็หยุดครับผม 270 สุดจัดไม่ต้องบอกเลย แต่ปกติแล้วถ้าเป็นของ Red Tiger พอเวลาช่วงที่มันมาเงี้ยมันจะมาติดๆกันนะครับ ก็อย่างว่าครับไม่แน่ไม่นอนนะ60 บาทครับ โอเคครับผม 180 นะฮะ ทำไมผมไม่ได้ฟรีเกม หรือว่ามันไม่มี มาอีกแล้วนะ ผู้หญิง โอ้ย ไอเวนนะ มีให้ชี้ตั้งเยอะ มึงก็ไปชี้อะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยใจครับ ถ้าไม่เต็มหน้าจอมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรอ่ะ ดูดิ 180 นะครับ จ่ายข้างนอกก็ได้ครับ เมื่อกี้ก็จ่ายอยู่นะ ค่อนข้างจ่ายยากเหมือนกันนะ ช่องมันเล็กมั้งครับ อ่ะ ชี้ได้เลยเหรอ งงครับ คืออะไร เปลี่ยนได้ด้วยเหรอ ผมเพิ่งเคยได้เนี่ย งงนะครับ คิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนงี้เฮ้ยรอบนี้โอเคอยู่นะเหลืออีก3ช่องเองนะครับ เหลืออีก2ช่องนะครับดูซิว่าจะได้เต็มไหม โอเค108ทางนะครับ ทางละกี่บาทครับผม จัดให้ผมเด่นๆหน่อย รางวัลใหญ่ผมว่ากดเลยไหม ผมว่าได้ไม่เยอะหรอก เฮ้ย เอ้า ทำไมจ่ายแพงอะครับ 6,480 ผมขอดูได้ไหมอยู่ตรงไหนอะ ตัว A 5ตัวขึ้นไป2บาท ผมไม่ค่อยเข้าใจรายจ่ายตรงนี้นะ แต่มันได้เยอะกว่านั้นน่ะทำไมมันจ่ายเยอะจังครับ โอเคครับเลิกดีกว่านะมันไม่มี free spin หรอกผมว่านะเพราะว่าผมยังไม่ได้นะครับก็ อันนี้ก็ได้หลายเท่าแล้วนะครับผมมีทุนเข้ามา 2,000 นะครับกำไร 5,177 บาทก็หนีดีกว่านะครับก็จ่ายดีอยู่นะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าผมจะลงนะส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ